ต้องมีถาดรองมันเล่นน้ำมันก็จะไม่เลอะโคลนไง
โอ้ยนึกเมียงมัน
บ่เลอะถาดห้องแหม ถาดที่ไว้ให้หมาโดยเฉพาะน้ำมันก็ได้ลงพื้นเบิดหมาบ่ได้เหยียบดิน
ซื้อผ้าเต้นแล้ว
บ่ต้องผ้าเต้นถาดห้องแหม เบิ่งความดื้อของมันส่งให้ยายมันเบิ่งดู
ผ้าเต้นปูพื้นนี่มั้ง
ก็น้ำก็หงตัวใด เบิ่งมันเป็นเบิ่งมันเป็นเบิ่งมันเป็น <laughs> ถาดห้องแหมที่มันเป็นน้ำลงไปเลยน่ะเวลาหมามันเล่นน้ำก็เปียกได้ตัวมันแต่มันบ่เลอะ
ผ้าเหลืองไม่ใส่
เออผ้าเลดน่ะคืออยู่ เอาผ้าเลดใส่มาละเฒ่า
วางก่อนเหรอ
ตีนใหญ่คือหยังนี่ใหญ่กว่าตีนบักจูจะบอกให้ เลดใหญ่เลดถุงสารน่ะได้อยู่
เจ็บตีนเหรอ
จั่งใดเบิ่งมันเบิ่งมันพอดีคือหยังนี่
เอเลดเห็นบ่อันอ่อนๆน่ะสีดำๆน่ะ
เห็นไหมวะ คอกใหม่ครับเละไม่เป็นท่า นิ่งเหนื่อยแล้วนี่ฮะ ดูมันดูได้ที่ไหนล่ะแต่ละตัว
เสีย เสีย
แล้วมันเป็นยังไง <laughs> หมุนเลยหลอกกันได้
บ่มีหม่องอยู่ได้จืนจื้อบัด
เอ้ย พอเลยถอยถอยแยก แยกอยู่นี่
กัดกันเสย
อ้าวไอ้นี่ปวดเยี่ยว